ครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่านเสน่ห์จันทน์ทองอีกจักคลิปครับ ซึ่งหลังจากพี่กายผมก็เคยลงพี่น้องเบิ่งไปแล้วนะครับสำหรับว่านเสน่ห์จันทน์ทองครับคลิปนั้นก็เป็นคลิปที่ผมถ่ายอยู่ บนภูเขาครับตอนที่พบเจอเพิ่นครั้งแรกนะครับ ก็ได้ถ่ายลักษณะ ส่วนต่างๆให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วครับว่าสิเป็นต้นแล้วก็ใบของแล้วก็หัวของเพิ่นนะครับแต่ว่าที่เฮาขาดก็คือสิขาดเพียงดอกของเพิ่นครับในคลิปก่อนนะครับพอดีคลิปนี้เพิ่นมีการออกดอก ให้เห็นครับก็เลยอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกจักคลิปนะครับสำหรับ ว่านเสน่ห์จันทน์ทองครับแล้วก็สิมาเว้าถึงวันที่ควรปลูกจักเล็กจักน้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นว่านดีว่านมงคลที่มีบันทึกไว้ในตำราอีกชนิดหนึ่งครับสำหรับว่านเสน่ห์จันทน์ทองนะครับ แต่ว่าหลายคนก็ยังเอาต้นพัดโบกทองครับนำมาเล่นเป็นว่านเสน่ห์จันทน์ทองนะครับซึ่งต้นนั้นก็ถือว่าบ่ได้ตรงกับตำราที่ได้บันทึกไว้ในยุคต้นบันไดครับสำหรับ พัดโบกทองนะครับ ถ้าว่านเสน่ห์จันทน์ทองครับที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้ก็คือ ต้นที่มีลักษณะที่คล้ายกับหญ้าแห้วหมูนะครับเพราะว่า เพิ่นก็ได้เปรียบเทียบต้นแล้วก็ใบของเพิ่นครับว่ามีลักษณะคล้ายกับหญ้าแห้วหมูเนาะครับแต่ว่าสิมีความแตกต่างกับเพียงบริเวณหัวของเพิ่นครับสิมีลักษณะ หัวที่ยาวกว่าหญ้าแห้วหมูเนาะครับ แล้วก็บริเวณกาบใบของเพิ่นครับลามไปจนถึงอยู่บริเวณหัวของเพิ่นเนาะครับถ้าเราขุดขึ้นมาก็สิเห็นลักษณะเป็นออกเป็นสีน้ำตาลครับอยู่บริเวณกาบใบลามไปจนถึงหัวของเพิ่นเนาะครับ บางครั้งเราก็สิเห็นลักษณะเป็นสีน้ำตาลอมเขียวอ่อนๆครับสำหรับลำต้นของเพิ่นเนาะครับครับส่วนลักษณะใบครับก็มีลักษณะใบเรียวยาวนะครับบริเวณปลายใบแหลมครับแล้วก็ บริเวณร่องกลางใบของเพิ่นก็สิเป็นร่องลึกลงไปครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับสำหรับใบของเพิ่นครับก็มีสีเขียวตามที่พี่น้องเห็นนะครับมีลักษณะเป็นสีเขียว เกลี้ยงมันครับแต่ว่าถ้าเราเอามือสัมผัสหรือว่าลูบลงไป หาลำต้นของเพิ่นครับจับบริเวณปลายใบของเพิ่นแล้วก็ลูบลงไปหาลำต้นนะครับเราสิรู้สึกว่าบริเวณริมใบของเพิ่นครับสิมีลักษณะสากหรือว่าระคายมือจักเล็กจักน้อยครับสำหรับใบว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับสำหรับลำต้นของเพิ่นครับลำต้นของเพิ่นก็ค่อนข้างจะออกกลมครับแล้วก็เวลาที่เพิ่นออกดอกนะครับเพิ่นก็สิ มีการแท่งการช่อขึ้นมาจากบริเวณกลางลำต้นครับเป็นการช่อที่ยาวขึ้นมาเนาะครับเป็นลักษณะกลมๆนะครับสำหรับการช่อดอกของเพิ่นครับครับนี่ก็คือลักษณะดอกของเพิ่นครับพี่น้องก็คงสิเห็นเป็นลักษณะสีขาวเนาะครับแต่ว่าถ้าเรา สังเกตดีๆครับหรือว่ามองดีๆก็สิเห็นเป็นเกสรสีเหลืองอ่อนๆครับใน อยู่บริเวณช่วงดอกของเพิ่นเนาะครับตามบริเวณดอกของเพิ่นครับสำหรับเกสรสีเหลืองอ่อนๆครับสำหรับดอกว่านชนิดนี้เนาะครับนี่ก็คือความแตกต่างกับหญ้าแห้วหมูทั่วไปนะครับ ครับพี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะเกสรสีเหลืองของเพิ่นนะครับสิมีลักษณะเป็น เล็กๆน้อยๆครับแล้วก็เป็นสีเหลืองอ่อนๆครับ สำหรับประโยชน์หรือว่าคุณความเชื่อของว่านชนิดนี้ครับซึ่งตำราเพิ่นก็ได้บันทึกไว้เนาะครับว่าการปลูกว่านเสน่ห์จันทน์ทองไว้บ้านไว้เรือนครับหรือว่าปลูกไว้ตามห้างร้านหรือว่าร้านค้าร้านขายครับบริษัทต่างๆก็ถือว่าย่อมเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมแล้วก็นำลาภผลมาให้ผู้เป็นเจ้าของครับ ผู้เป็นเจ้าของว่านเนาะครับเฮ็ดให้ทำมาค้าขายดีครับหรือว่าติดต่อเจรจาค้าขายในเรื่องการงานได้ดีครับสำหรับการปลูกว่านชนิดนี้ไว้เนาะครับ หรือว่าถ้าเราสินำไปใช้ ให้เป็นทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ครับก็ให้นำเอาหัวว่านนะครับนำมาบดเป็นผงให้ละเอียดเนาะครับนำมาผสมกับ สีผึ้งไว้ทาปากครับ ก่อนที่เราสินำไปใช้ครับเพิ่นก็ให้อธิษฐานแล้วก็เสกด้วยคาถาพุทธสังมิสามจบเสมอครับ ก่อนเราสินำเอาหัวว่านชนิดนี้ไปใช้ครับหรือว่าสินำเอาสีผึ้งขึ้นมาทาปากเนาะครับ ครับสำหรับการปลูกว่านชนิดนี้ครับในตำราเพิ่นก็ได้บอกไว้เนาะครับว่าการปลูกว่านชนิดนี้ครับก็ให้ปลูกตามวันเกิดผู้ที่เป็นเจ้าของว่านครับ ก็สมมุติว่าเจ้าของว่านเกิดวันจันทร์ครับก็ให้เลือกเอาวันจันทร์เป็นวันปลูกเนาะครับแต่ว่าขอให้เป็นช่วงข้างขึ้นของเดือนนะครับ หรือว่าถ้าเจ้าของว่านเกิดในวันอื่นๆครับก็ให้เลือกเอาตาม วันที่เราเกิดแล้วครับเป็นวันปลูกเนาะครับแต่ว่าขอให้เป็นช่วงข้างขึ้นของเดือนก็เป็นพอครับสำหรับการปลูกว่านชนิดนี้เนาะครับเพิ่นก็ว่าสิเป็นมงคลดียิ่งขึ้นไปแล้วครับ ครับถ้าเราปลูกว่านแล้วนะครับเพิ่นก็ให้เสกด้วยคาถามหาลาโภโหตุภวันตุเมหนึ่งจบหรือว่าสามจบเสมอครับในเวลารดน้ำเนาะครับแล้วก็เวลาที่เรารดน้ำทุกครั้งก็ควรเสกด้วยคาถานี้เสมอครับ ก็สิเฮ็ดให้ว่านเป็นมงคลดียิ่งขึ้นไปครับนี่ก็คือความเชื่อในตำราเนาะครับสำหรับการปลูกว่าน ชนิดนี้ครับก็คือว่านเสน่ห์จันทน์ทองนะครับ คลิปนี้พี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะทั่วไปของเพิ่นแล้วนะครับนี่ก็คือดอกที่ผมถ่ายในช่วงกลางคืนครับอาจสิเห็นสีเหลืองที่เข้มขึ้นมากกว่าตอนกลางเว้นครับสำหรับการถ่ายกลางคืนเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ